อ่าครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องนะครับ เข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ หรือว่าช่องของ ครูการนะครับ อ่ากล้องอาจจะอยู่ไกลจักหน่อยบ่รู้ได้ยินบ่นะครับก็พอได้ยินบ่มั้งครับ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับจะวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเอ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่าเป็นวันสงกรานต์นะครับ มื้อนี้ก็พอดี อ่าผ่านมานะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชมเบิ่ง อ่าแปลงมันนะครับ แปลงมันแต่ว่าบ่แปลงบ่เป็นแปลงของเจ้าของนะครับ แปลงของอ่าก่อนสิเข้าบ้าน วัดแต้นะครับบ้านแต้นะครับ ระหว่างเชื่อมระหว่างบ้านศรีสมบูรณ์กับบ้านแต้นะครับก่อนสิเข้าบ้านอยู่ขวามือนะครับ พอดีผ่านมาเห็นอ่าเพิ่นปลูกมันแล้วนะครับ เพิ่นเพิ่นปลูกมันแล้วก็เลยมาเว้าสู่เพิ่นฟังนะครับ ตอนนี้ก็คือสิมาเว้าปัญหานะครับ ปัญหาในการ อ่าปลูกมันสำปะหลังนะครับข้ามแล้ง ฝนตกเทื่อเดียวนะครับ ตัวนี้ฝนตกเทื่อเดียวเพิ่นก็เลย ไถ ไถพรวนแล้วก็ปลูกกันนะครับก็ให้พี่น้องมาเบิ่งปัญหานะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งต้นต้นท่อนพันธุ์นะครับ ระหว่างร่องที่เพิ่นปลูกนะครับ ขออนุญาตครับ ต้นระหว่างร่องเพิ่นปลูกก็อยู่ประมาณเมตร เมตรหนึ่งหนึ่งเมตรได้นะครับ เมตรหนึ่งได้นะครับท่อนพันธุ์ที่เพิ่นปลูกนะครับก็น่าจะเป็นสองไม้บรรทัดนะครับสองไม้บรรทัดก็อยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับ อันนี้คือชาวบ้านเขาปลูก อ่าพี่น้องถ้าสังเกตนะครับขยับเมืองตามันครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากปลูกไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ มันก็จะงอกแตกตาขึ้น ตัวนี้บ่งบอกว่า ท่อนพันธุ์ของเพิ่นสดนะครับ สดนะครับ สังเกตจะมีน้ำเมือกตรงนี้ครับถ้าเราสังเกตน้ำแต่อยู่ตรงปลายแสดงว่ามันยังมีความชื้นนะครับ มันสามารถดันแตกตาแตกยอดได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับหลักการพี่น้องมามันเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบอีก เงาหนึ่งครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าถ้ามันบ่มีความชื้นหรือมันแห้งนะครับ พี่น้องนี่ครับ สังเกตมึงยอดมันนี่ มันสิแห้งไปเลยครับนี่ตัวนี้สิขอตาข้างบนจะตายไปนะครับ ตาจะเกิดจะเกิดจากใต้ดินนะครับ ถามเอาตายบ่บ่ตายนะครับ แต่ว่าจะเกิดจากใต้ดินนะครับ แปลงนี้นะครับ ถ้ามึงด้วยตานะครับ พี่น้อง ถ้าดูด้วยตานะครับ ดูด้วยตา เออ จ้องกันมาถ้ามึงด้วยตานะครับ แปลงนี้ถ้ามึงด้วยตาแล้วนะครับ นั่น อ่าแปลงนี้ถ้าเบิ่งด้วยตาแล้วนะครับก็ เปอร์เซ็นต์การงอกการเกิดก็คิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ถือว่าสิบ่ได้สามหลายนะครับ ตอนนี้ก็มาบอกปัญหาสู่พี่น้องฟังหนึงนะครับ ขั้นแรกของการปลูกมันสำปะหลังช่วงนี้หนึ่ง ดินเฮานี่ครับพี่น้องดินเฮาต้อง อย่างที่ไร่ต้อง มีความชื้นฝนตกก่อนจักสองรอบนะครับ มันจั่งสิเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันแห้ง มันแห้งมันแล้งตั้งแต่ธันวา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา มันแห้งมาห้าเดือนนะครับ แล้วก็ฝนตกมาแรงๆเทื่อเดียวเนี่ย เราสิมาไถปลูกจั่งซี้ ดิน ดินของเรามันยังบ่อิ่มน้ำแหมครับผม พี่น้องเราต้องเบิ่ง เราต้องเบิ่งลักษณะของ ของดินเจ้าของเด้อครับ บ่แม่นว่าฝนตกเห็นเขาเจ้าปลูกครับ ปลูกปักปลูกนำบ้านนะครับ อัน อ่า ดินอันแรกนะครับ ดินมีความชื้นนะครับผม อันที่สองก็ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์หรือต้นพันธุ์มันของพี่น้องต้องค่อนข้างสดนะครับ ถ้าตัดไว้บ่เกินอาทิตย์หนึ่งจะดีมากๆเลยครับเด้อ อ่า ถ้าผู้ใดเกินหนึ่งเดือนตัวนี้ต้องเช็คลำมันก่อนปลูกนะครับ ทีละลำทีละลำ ลำใดบ่สดเราก็พิจารณาเบิ่ง แล้วก็ต่อไปการถ้าฝนตกสองพร้อม ลำมันพร้อม แล้วก็ระยะปลูกนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างถี่จักหน่อยนะครับ ถ้าขยับได้ก็ขยับเป็น อ่า เก้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่งสิดีมากๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมชมเมืองแปลงนะครับ เทคนิคง่ายๆในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ช่วงขามแล้งหรือว่าฝนหลงฤดูนะครับ ก็เอิ้นฝนหลงฤดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องการตะ การตะลุยการเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาล่ะพี่น้องส่ำนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องสุขสันต์นะครับ สวัสดีสงกรานต์ปีใหม่นะครับ เที่ยวเล่นสนุกสนานนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ไทยนะครับ สมวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ